สวัสดีครับผมนะวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับนะในเกม One Punch Man นะครับนะ ก็ หลายคนขอมานานแล้วนะครับแล้วก็ช่วงนี้ผมฆ่าเมลสกาดได้พอดีนะครับผมก็เลยจะมาทำคลิป ตีโกริบาสนะครับนะซึ่งผมบอกเลยว่าเลือดมันเยอะมากเลยเลือดมันมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเลยนะครับนะ แต่ก็โดยส่วนตัวแล้วผมก็จะใช้เป็นเซตที่ผมตีเมลสกาดนั่นแหละ นะครับแต่ว่าต้องมีพลิกแพลงนิดหน่อยนะครับยังไงเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยผมใช้เซตเดิมนะครับผมจะใช้โซนิกเป็นลำดับสามนะครับเพื่อบทขยี้นะครับฟูบุกิเป็นอันดับสองนะครับเพื่อสร้างโล่บิดคิงนี้ไม่ต้องไม่ต้องเน้นความเร็วครับผมผมใส่เป็นเซตมาเฟียนะจักรพรรดิเด็กก็ให้เปิดก่อนครับผมให้ตีธรรมดานะครับส่วนหน้ากากหวานกับโบลอสเนี่ยคอยทำ damage นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ เซตที่ผมใช้นะครับก็จะมีประมาณเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวนี้แหละนะครับตอนแรกผมอยากใช้เป็นแทงนะอย่างแทงท็อปถ้าอยู่ถ้าเป็นแทงท็อปเนี่ยอยู่ได้จนจบแน่นอน นะครับแต่เป็นฟูกิก็อยู่ได้จนจบเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแทงท็อปเนี่ยมันจะเสีย damage ที่จะ boost ให้กับโบลอสผมก็เลยใช้เป็นฟูกิแทน นะครับป่ะเดี๋ยวเราไปลองตีกันเลยแล้วกันนะครับนะ โอเคครับผมนะ เปิดมา turn แรกก็ปกติเลยครับผม นะให้ให้เด็กตีธรรมดานะครับโบ๊ะแล้วก็ฟูบุกิตีธรรมดานะครับ โบ๊ะ จากนั้นให้โซนิกตีธรรมดาครับผมเนี่ยฟูกิก็จะสร้างโล่นะครับนะแล้วก็ให้สองตัวนี้ ulti เลยครับผมนั่นก็คือ หน้ากากหวานแล้วก็โบล้อครับผมโบ๊ะเข้ามา อ้าวไม่ติดคีแฮะ เสียดายเลยครับผมที่จริงถ้าติดคีจะได้ ulti สองทีนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ นะน่าเสียดายแต่ก็เออไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยว turn สองค่อย ulti ก็ได้นะก็เหมือนเดิมครับผมทำวนอยู่อย่างเงี้ยครับผมนะเราจะกด auto เลยก็ได้นะครับช่วงแรกนะครับแต่ โกริบาสเนี่ยเราต้องสังเกตเลือดฟูบุกิดีๆนะครับเพราะว่าฟูบุกิเนี่ย อาจจะเลือดหมดได้นะครับเพราะว่าการกัดกร่อนของเขามันรุนแรงมากนะครับแต่นอกนั้นก็ไม่เป็นไรครับผมเราก็ปล่อยเขา ulti ปกติไป นะครับแบบเนี้ยโบ๊ะเข้าไปสองล้านห้านะครับนะโบลอสเตะซ้ำไหมครับดอกนี้โพโพ โพอีกสองล้านเจ็ดครับผมโอ้โห ถ้า burst damage ชัวร์ๆกันแบบนี้นะครับ สบายเลยครับผมบอกเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะไม่โบลอสกันนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นพวกตัว damage ตัวอื่นนะครับ เช่นพวก พวกอะไรดีล่ะพูริพูริอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับนะมาทำ damage ช่วยหน้ากากหวานหน่อยนะครับเนี่ยเริ่มติดกัดก่อนแล้วนะครับจาก ulti ของโกริบาสเพราะงั้นเราต้องเช็คเลือดดีๆนะครับถ้าเลือดใกล้หมดเราค่อยกด ulti นะครับแต่ถ้าเลือดเต็มอยู่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะปล่อยไปยาวๆครับผมอ่าทำ damage ต่อไปครับโดยโบรอสครับสองล้านห้าเบาๆไปครับผมโป๊ะตีอีกสี่แสนนะฮะเมื่อกี้ผมสามดาวเองนะตีสี่แสนนี่ก็แรงอยู่นะครับใส่เซตมาเฟียนะครับบิดคิงใครใช้อยู่ก็เป็นมาเฟียเลยครับตีบอสแรงมากนะครับนะฟูกิตีธรรมดาไปห้าแสนหกนี่ครับซากสามโลแล้วนะฟูกิคือฟูกิเนี่ยมันเป็นแทงดีๆได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโบลอส ulti เขาเนี่ยถ้ามีสายพลังอยู่ในทีมเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับผมก็เลยเอาฟูกิลงแทนจริงๆต้องเป็น tank top แหละแต่ว่าผมว่าฟูกิมันจะได้ boost พลังให้กับโบลอสมากกว่าผมก็เลยใช้ฟูบุกินะครับนะเนี่ยครับก็สังเกตเลือดฟูบุกิครับเพราะว่าฟูบุกิเขาก็จะเลือดลดไปเรื่อยๆนะครับเราต้องสังเกตดีๆนะครับหรือถ้าใครจะใช้เป็นชุดสูตรก็ได้ผมเคยลองอยู่มันก็อยู่ได้จนถึง turn สิบนะครับแถมไม่ต้อง ulti ด้วยนะครับถ้าเป็นชุดสูตรนะใส่ฟูบุกิก็ได้นะครับแต่ว่าผมใช้เป็นอัศวินเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้านะครับใส่ชุดสูตรแล้วมันจะช้าผมฟูกิมันจะได้ตีคนท้ายๆผมเลยใส่อัศวินไปก่อนนะครับนี่ไงอีกสองล้านสอง <laughs> เอาเรื่องสุดๆก็เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปไม่ใช่เปิดคลิปเปิดโพสต์นะครับให้ ถามคำถามกันเข้ามาแล้วกันผมตัดสินใจแล้วว่าจะทำเป็น คิว แอนด์ เอ นะครับฉลองครบ สองพัน sub แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปเป็น คิว แอนด์ เอ ให้นะครับตอบคำถามทุกอย่างเลยนะครับเอาขอเป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้นะครับแล้วก็ไม่หยาบเกินไปนะครับนะเอาเอาง่ายๆคือไม่ไม่สิบแปดบวกมากอะไรเงี้ยโอเคเลยนะครับอันไหนพี่ตอบได้พี่จะตอบทุกอันนะครับนะประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปที่กำลังจะทำนะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตีโกริบาแล้วก็ปล่อยได้ยาวๆนะครับแล้วก็ดูเลือดฟูกิครับผมถ้าเลือดฟูกิใกล้หมดเนี่ยเราก็เปลี่ยนให้ฟูกิเป็นเป็น ulti ซะเพราะว่าจากเสื้อกันหนาวสามดาวเนี่ยเขาจะสามารถฮิวตัวเองได้นะครับแต่ถ้าฟูกิยังเลือดเยอะแบบนี้ก็ปล่อยได้ครับผมนี่ turn เจ็ดแล้วนะอยู่ได้ยาวๆอยู่ครับผมนะนี่ไงอีกสองล้านไปดิโบลอสเตะซ้ำดอกนี้เป็นเท่าไหร่ครับโพโพโพพระโดนอีกสองล้านสองครับโกริบาส <laughs> เจ็บจีดิครับ <laughs> อ่าโอเคครับฟูกิใกล้ตายแล้วถ้าอย่างนี้คือใกล้ตายนะครับเรากด ulti ไปเลยครับผมนะ turn ที่เอาเอาเป็นว่าประมาณ turn ที่เจ็ดที่แปดนะเราก็กด ulti นะฟูกิก็จะฮิวตัวเองขึ้นมาครับผมแสนสามอ่าประมาณนี้นะครับตอนนี้พลังงานเราเหลือเยอะแหละเราก็ปล่อยเลยครับอีกสาม turn ใกล้ฟูกิ ulti ไปเลยไม่มีปัญหานะครับโป๊ะโป๊ะโป๊ะเอ้ยสองล้านอยู่โบลอสเตะซ้ำไปดอกนี้โป๊ะบะโป๊ะบะหน้าสั่นเอ้ยสองล้านห้าหน้าสั่นของจริง <laughs> ประอ่าไม่เป็นไรครับผมติดสถานะคุกเข่าครับผม <laughs> ฟูบุกิติดสถานะอะไรวะนะ ติดสถานะแล้วนะโคตรน่าเกลียดเลย <laughs> ติดสถานะนั่งยองๆครับผม <laughs> โอเคผมว่าสุดที่เก้าแล้วผมแล้วก็ turn สุดท้ายครับผมนะโบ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 ไปดีครับสองล้านเจ็ดครับแหม โกริบาสเป็นโกริบาสตัวจริงที่หัวขาดไปแล้วครับผมนะโดนไปขนาดนี้นี่ไงอีกสองล้านห้าโอ้โหแรงจ้าดแรงจ้าดเซตนี้น่าจะใช้ได้ถึงโกริบาสได้แหละครับเดี๋ยวถึงเกริวก็คงจะ หมด หมดศักยภาพเรียบร้อยนะครับนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการตีโกริบาสนะครับก็ประมาณนี้ปล่อย auto ได้นะครับเนี่ยฟูกิก็เลือดเด้งขึ้นมาแหละนะครับไม่ตายแน่นอนนะครับทุกตัวอยู่ถึง turn สิบ นะครับจากโลกฟูบุกิด้วยนะครับ โอเคครับผม turn สุดท้ายละตึ๊บสองล้านไปดิครับแหมโกลอเตะแคนแคนหน่อยเตะแคนแคนหน่อยครับเตะแคนแคนโบไปสองล้านสองไม่แคนเลยวะ โอเคไปลมหายใจกด เรามาลุ้นกันครับว่าเราจะตีได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับแต่ตัวสถิติของผมเนี่ยประ มาณเจ็ดสิบล้านนะนี่ก็ได้เจ็ดสิบสองล้านโดยประมาณนะครับก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับการตีโกริบาสส่วนของเดี๋ยวผมพาไปดูกันแล้วกันส่วนของที่ผมใส่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับหน้ากากหวานกับโบลอสนะครับใส่เป็น ใส่เป็นป่าเถื่อนนะครับเน้นพลังโจมตีถ้าใครมีครีด้วยจะดีมากนะครับสำหรับสองตัวนี้ นะครับเด็กผมใส่เป็นนักบวชนะครับ มีความเร็วสองชิ้นจริงๆมีความเร็วสี่ชิ้นแหละแต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับจากนั้นฟูบุกิผมใส่เป็นอัศวินแต่ถ้าใครมีสูตรมีลำลองใส่สูตรกับลำลองได้นะครับที่มันมีความเร็วขึ้นมาหน่อย นะครับเขาจะได้ตีแล้วก็ฮิวตัวเองได้ไม่ต้องอันติก็ได้อะไรเงี้ยจะได้ปล่อย auto ได้ได้ตลอดนะครับ แล้วก็ตัวอะไรอีกตัวหนึ่งล่ะ บีทคิงผมใส่เป็นมาเฟียนะครับส่วนโซนิกผมใส่เป็นอัศวินเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันช้าครับผมนะผมใส่มาเฟียมันจะไม่ได้ตีบทขยี้ก่อนสองคนนั้นผมก็เลยใช้เป็นอัศวินแต่ถ้าใครมีมาเฟียที่มีความเร็วแล้วได้เปิดก่อน หน้ากากหวานกับโบลอสหรือว่าหน้ากากหวานกับพูลิพูลิเนี่ยก็ เอาเป็น เซตมาเฟียจะดีกว่านะครับสำหรับโซนิกนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการรีวิวตีโกริบาสนะครับใครที่เอาไปลองกันแล้วนะครับ ได้ผลยังไงก็มาบอกได้นะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วต้องปั้นระยะหนึ่งก่อนนะต้องปั้นให้ฟูบุกิเลือดเยอะๆก่อนนะครับไม่ใช่ฟูบุกิเลือดแสนสองแสนจะไปยืนแท้งนะครับไม่ไหวนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ ถ้าใครไม่ไหวจริงก็เอาฟูบุกิแบบเน้นเลือดไปเลยก็ได้ครับผมนะแต่ก็ที่สำคัญเลยก็ต้องมี safety ไว้หน่อยนะครับ ต้องมีเสื้อโค้ทฟูบุกิใส่ไว้นะครับเผื่อเขาใกล้ตายจะได้ฮิวตัวเองได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการตีโกริบาสนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้มี stream สดก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ใครที่เมื่อวานพลาดเมื่อเมื่อวันวานพลาดก็ไม่เป็นไรครับผมนะ มาเจอกันใหม่คืนนี้นะครับนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากนะครับ ตอนนี้เราจะก้าวสู่ สองพันสี่ร้อย Subscriber แล้ว ก็เราจะก้าวถึง สามพัน sub ด้วยกันนะครับนะแล้วก็จะก้าวไปด้วยกันเรื่อยๆ สมาชิกช่องเดี๋ยวผมกำลังศึกษาอยู่นะครับ เหมือนกับว่าเขาจะอนุมัติให้เปิดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะแจ้งอีกทีนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครับผม ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ ที่รับชมรับฟังเสมอมาสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
そうか。